ครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจของคนดังครับ คนดัง นี่นะครับ เราก็จะมาดังไฟนะครับ ดังไฟจุดเตานะครับ ที่จะปิ้งย่างนะครับ เกี่ยวกับการทำคอหมูย่างเนื้อย่างต่างๆนะครับ น้ำตรงน้ำตกลาบก้อยต่างๆนะครับ มีทั้งสุกทั้งดิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดไฟนะครับ แล้วก็ย่างทำอาหารกันนะครับ
สำหรับอาหารเมนูนี้นะครับก็จะเป็นหมูย่างพริกนะครับใส่ข้าวคั่วนะครับแล้วก็ปรุงรสเด็ดนะครับเป็นเมนูเด็ดมานำเสนอนะครับอร่อยนะครับทานกับข้าวเหนียวแซ่บอีหลีนะครับในส่วนของเนื้อนะครับก็คัดสรรนะครับส่วนที่ติดมันเล็กน้อยนะครับก็จะมีความหอมอร่อยนะครับเวลาเราย่างนะครับ
หมูสไปซี่รสเด็ด ใส่ข้าวคั่ว
ไอควันนะครับก็จะลอยขึ้นไปนะครับเตะจมูกเลยนะครับ
นี่ครับ เราจะมากรอกใส่ถุงแบ่งขายครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาที่รสครับเป็นแกลลอนนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ กรอกใส่ถุงครับ
อยู่ด้วยกันก็ต้องรักกัน รักกันกลมเกลียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้าร้อนๆจ้าด้านนี้ไฟจะอ่อน ด้านนี้ไฟจะแรงหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันหนาเนาะข้าวเหนียวร้อนๆจ้า โอ้ไอไอไอขึ้นเลย ข้าวเหนียวร้อนๆนักสู้พันข้าวเหนียว วันละสี่หวดใหญ่ๆนะครับ
ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนคอหมูย่างนะครับ หมักเครื่องเทศ หมักนมเต็มคาราเบลนะครับ ส่วนของปลาดุกย่างนะครับ ก็สามารถทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ก็มีน้ำจิ้มนะครับ หรือจะเอาไปทำนะครับ ไปถอด อ่าก้างออกนะครับ แล้วก็สับนะครับ แล้วก็ทำเป็นลาบนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ย่างร้อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่ผักเครื่องหอมไปด้วยนะครับ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยข้าวคั่วนะครับ จะแซ่บมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับน้ำจิ้มนะครับ ก็ทานกับ คอหมูย่างนะครับ ที่หมักนะครับ ตามสูตรของทางร้านนะครับ ก็จะเข้ากันเป็นอย่างดีเลยนะครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่นะครับ คอหมูย่างนะครับที่ หมักเครื่องนะครับ แล้วก็หมักนมนะครับ แล้วก็แช่ เย็นไว้นะครับ พอได้ที่นะครับ เราก็เอา มาย่างนะครับ นี่นะครับ เป็นถังโฟมนะครับ ที่เก็บความเย็นนะครับ นี่หลากหลายเมนูให้ท่านได้ชมนะครับ ท่านชมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบปลาดุกก็เด็ดนะครับ ส้มตำนะครับ อันนี้จะเป็นตำข้าวโพดกุ้งสดนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ
สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสามแยกไฟฉายนะครับ ก็จะมี รถไฟฟ้านะครับ วิ่งผ่านด้านบนนะครับ นี่นะครับเป็นทางรถไฟฟ้านะครับ ด้านบนนะครับ ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ ก็จะเขียนว่า สามแยกไฟฉายนะครับ เขียนว่าไฟฉายไว้นะครับ ก็จะมีรถเมล์วิ่งหลายสายนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พาชมเมนูตัวอย่างบางส่วนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน นะครับ หรือ Robinhood นะครับ เกี่ยวกับ Grab ต่างๆนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สามแยกไฟฉายนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ช่องทางการติดต่อซื้อขายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้า พบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ